เฮ้ยวันเกิดแฟรงก์กับซาร่าวันที่สิบหก
ทำฟาร์ม ทำอะไรนะ ทำฟาร์มสัตว์เวลสอง
ฟาร์มสัตว์
ทุกอย่าง เออดูแลสัตว์เวลสอง
ไอ้คนรู้
เราสองคนเลยงั้นต้องมี candy สองอันนะเดียเนี่ย
เออฮะ
นะ
แปลกๆแล้ว
ฮะถูกแล้ว
ไม่มันแปลกตรง candy ด้วยแหละ นี่ไงเบ็ดสีทองอัพแล้ว ใครอยากไปตกปลามายืมเบ็ดสีทองผมได้นะครับผมไป ผมโยนเบ็ดธรรมดาลงไปในบ่อน้ำแล้วก็เทพบ่อน้ำเขาก็ให้คันเบ็ดมาสองอัน
แล้วไอ้สรุปทองแดงไม่ต้องเผา
ทองแดงก็ยังต้องเผาอยู่ดี แค่เราไม่ต้องขุดเราไปซื้อเอา
เอ๊ะ แต่มันต้องมีถ่านหิน
ถ่านหินก็น่าจะซื้อได้นะ คิดว่า
เออคุยคุยกับคินาโกะก่อน
ทุนนิยมกลับมาแล้วเหรอ
มันมันต้องทุนนิยมแล้วล่ะเพราะว่าเราไปขุดแล้วมันไม่ efficiency เลย
เพราะว่าคินาโกะย้ายห้องนอนไม่ได้
ไม่ประโยชน์เลย
จนเราหลงเกมห้ามไว้โอ้โห
ทำซอสมะเขือเทศยังไงวะ หรือมันทำไม่ได้วะ เฮ้ยพริกโตอีกล็อตแล้วสุดยอด
ที่นี่เขาไม่กินมะเขือเทศ
มะเขือเทศ ซอสมะเขือเทศไม่ได้ทำจากมะเขือเทศหรอครับ
เฮ้ยว่ะยังไม่ได้ไปเติมกระเป๋าเลยนี่หว่า
เติมกระเป๋าเตากระเปิม
ออสเมียมออสเมียมนี่ต้องรันไหนนะ
แล้วอันแล้วทำไมทำไมอันนี้ไม่มีคนเอาไปติดไฟ
ออสเมียมดันสุดท้ายอะดันไฟอะ
อืม
อะไรไม่มีคนอะไรนะมีคนเลี้ยงแมวยังเฮ้ยเลี้ยงสัตว์ยังวะเนี่ย
เออวะ
โอ้ใบโยกงานที่คุณนี้ ทำไมต้องให้เตือนทุกครั้งเลย
ก็ว่าอยู่ว่าเมื่อวานออกมา จะทำอะไรฝากนะฝากนะ
ทำไม ทำไมต้องให้เตือนทุกครั้งเลยเนี่ย
เออเหมือนคน ดูแลสัตว์จะกลายเป็นผมแทนแล้วนะเนี่ย
เออกระเจี๊ยบนะ
ปริมาณแร่ออสเมียมที่ใช้ก็คล้ายๆกับทองแดงไหม
อืมปัจจุบันใช่แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันต้องเอาอะไรเพิ่มอีกหรือเปล่า เพราะรู้สึกว่า รู้สึกว่ามัน มันใช้ทำอะไรสักอย่างนี่แหละ เอาเป็นว่าก็หามาก่อนตอนนี้ยังไงมันตอนนี้ไม่พอแน่ๆครับมีสี่สิบแปดก้อน
อืม มันหลอบแล้วอะนะ
ใช่ออมแล้วสี่สิบแปดก้อน
เอาทีนี้แกะก็จะ
โอ้ขยะหมดโลกเอ้ยขยะหมดบ้าน
แกะก็จะตัวเรียบอะไรวะตัวตัวไร้ขนเหมือนใบหยกเลย
ตัวไร้คน
เหมือนต้องบอกว่าเหมือนหัวใบหยก
เหมือนหัวประโยคอะ
เออ
มันคือผมมันไม่ใช่ขน
<laughs> ก็เหมือนกันหรือเปล่า
ขนกับผมมันก็เหมือนกันปะ
เออจะผมจะขนอะ เออมะเขือเทศถูกเราเอาไป เอาไปนั่นแล้วกัน เอาไปให้ชาวเงือก อืมเอาของถูกให้ชาวเงือกด้วยดู คนดีปะล่ะ
โอ้โหชัดเลย ดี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 
สนิทยันยันทะเลเลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่ไอ้ quest เนี่ยที่มันต้องเอาของไปให้อ่ะ
อ๋อ
แต่ก็ให้ได้นะในทะเลก็ให้ของได้นะ อืม ไม่มีใครห้ามคุณนะประโยค
อ่าคุยกับหมาก่อนดีกว่า ปงปงก็ปงปง
อ๋อ บงบง นี่สนิทกับหมาด้วยเหรอเนี่ย
อ๋อเออใช่ ต้องไปหาคนนั้นด้วยนี่หว่าใครนะ
ตรงนี้ต้องปลูกอะไรเพิ่มหนึ่งอย่างสินะ
ต้องไปหาเคนนี่เอ้ยไม่ใช่เคนนี่ใครวะอันนี้เป็นซาร่า
เคนตักกี้
ซาร่าซาร่าอยู่ไหน ซาร่าอยู่ตรงนั้น
เวนเอ้ย
อืม
เต็มหมดแล้ว มันต้องมีสักวันหนึ่งที่ผมต้องมานั่งจัดของเนี่ยนะ แต่ไม่ใช่วันนี้ว่ะโทษที วันนี้ผมต้องไปเอา ต้องไปเอา เอาไปอัพด้วยนี่หว่า
แล้วอีกสองวันก็มาเอาที่ขุดใหม่ ตอนนี้ก็ขอเปิดกาชาหน่อยเปิดกาชา
เปิดเลยเปิดเลย แต่ประโยคไม่เปิดกาชาบ้างเหรอ
ไม่เปิดไม่เปิดไม่ติดกาชา
เกลือปะ ฮะไม่
เหมือนอันนี้จะเกลือป่ะเนี่ย
เฮ้ย
ทำไมทำไมได้ก้อนหินกับถ่านนะ
ได้ก้อนหินกับถ่านสวัสดีนีน่า รู้สึกขี้เกียจจังเอ้าวาง <laughs> ลงไปปูเสื่อแล้วก็เอาเสื่อกลับคืนงงจัด อ้าวโทษทีวันนี้ร้านปิด
ผม
บ้าเลย เบ็ดตกปลากู ไม่ได้อีก เอองั้นไปซื้อ ซื้ออะไรนะ
อ่าได้เจมมาเพียบเลย
ซื้อดอกลิลลี่เพิ่มเหรอ ซื้อดอกไม้เพิ่มแล้วกันจะได้เอามาทำ เขาเรียกว่าอะไรนะน้ำผึ้งเออ
เออน้ำผึ้งฮะ อ๋อแฟรงค์อยู่นี่เอ่อไปหาใครก่อนดี
จริงๆพวกนี้ขายไปก็ได้มั้ง
ไปหาแฟรงค์ก่อนก็ได้แฟรงค์แฟรงค์
แฟงไหนครับ
แฟรงก์เฟิร์ต
ก็วันนี้แฟรงก์เฟิร์ตฮะ
แฟงโอ้โห ดูเขานะ
คุณคุณคิดว่าไงครับ
กับคนก็ไม่เว้นอ่ะหมดเนี่ย
จริงจริง
ถ่านเราหมดแล้วเหรอหรือใครถือถ่านอยู่ตอนเนี้ยใครเป็นคนเอาถ่าน
อ้อผมอยู่ของผมอยู่หรอกดี
ผมมีฐานจากการเปิดกาชาอยู่อะ
กำลังขึ้นไป
อาลาแฟรงค์ของขวัญสำหรับแฟรงค์ก็คือลูกกวาด
ก็ดีเลย โอ้โห แล้วถามว่าของขวัญใครที่ไม่ใช่ลูกกวาดบ้าง
ไม่มีครับเรา concept คง concept ว่าแจกลูกกวาดเป็นของขวัญ
เยี่ยมเลย เออผมรีบลงน้ำดีกว่าใบหยกเขาจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้น หรือเปล่าวะ
เออทุกคนจะเป็นเบาหวานเพราะเราเนี่ยแหละ
ผ่านผ่าน
เออ เอาของไปเก็บ
ตั้งแต่ซุปหวานละ
ไม่ใช่หว่า
คุณก็เผาแร่ได้เลย ผมไปบะไปบูชาแล้วผมลงน้ำ เราจะมีอีเวนต์ในน้ำกันนิดนึง
อืม
เอา เจอมิลลี่ มิลลี่โยนดอกไม้เล่น อ่า สวัสดีที่ได้เจอนะ เอ่อ ทำอะไรอยู่ครับ โยนดอกไม้เล่นทำไมครับเนี่ย อืม เธอนี้นิสัยดีจริงเลยแน่นอนว่าฉันยินดีเช่นกัน ยังไงซะ ฉันกำลังลองลองอย่างอยู่น่ะ ลอง ลองอะไรครับ ลองเสื้อเหรอ มันมีตำนานเก่าแก่เกี่ยวกับเทพีที่อาศัยอยู่ในหน้าน้ำของเกาะคอรัลน่ะนะ ฉันได้ยินมาจากพ่อน่ะ อ๋อ ผมเคย เคยได้ยินมาเหมือนกันครับ มันอยู่ในทะเลสาบเหรอ อืมเหรอมั้ง ไม่รู้อะ อย่าบอกใครนะ แต่ฉันโยนดอกไม้ไว้รอบๆทะเลสาบเลย แบบว่า เออ นั่นแหละ คือฉันโยนมาหลายจุดแล้วก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นน่ะ อันนี้คืออะไร จะเรียก จะเรียกเทพีออกมาเนี่ย ฉันรู้นะว่าดูไร้สาระ แต่เทพนิยายทุกเรื่องก็ไร้สาระใช่ไหมล่ะ ยังไงก็ ยังไงซักก็เถอะ ฉันก็ว่าโยนดอกไม้อีกครั้งหน้าแหละนะ เออ เมื่อกี้โยนไปไม่ใช่เหรอ ก็ฉันไม่รู้ว่ามันจะได้ผลไหม ฉันก็เลยไม่อยากจะโยนดอกไม้ทิ้งไปเฉยๆน่ะ ฉันลองทดลองดูด้วยการโยนเศษหญ้าด้วยนะ คิดว่าน่าจะได้ผลนะ แต่ไม่ได้ <laughs> เทพีไม่ใช่วัวนะเว้ย เออ เออ แต่ไม่ต้องห่วงนะ ฉันเริ่มใช้ดอกไม้วันนี้แหละ บางทีน่าจะเป็นตัวอัญเชิญท่านเทพี คิดว่าไงล่ะ ไม่น่าครับ ที่ผมบริจาคของไปร้อยอันเขายังไม่หาผมเลย หวังว่าจะไม่ทำให้ท่านโกรธหรอกนะ ก็ไม่แน่หรอก เอาล่ะ เราก็เอาของบริจาค แท่นบูชา หน้าร้อน ดอกทานตะวันนิด พุ่งปลูกไปใช่ไหม ปลูกไปดอกเดียวเอง เอ
อ้าวเราบริจาคไปได้ของมาเยอะเลยอย่าลืมไปรับของนะครับ
อ ใช่เหรอ
เออของเยอะแยะเลยโต๊ะเก้าอี้เนี่ย
โตก็ฮะ เอาทำอะไรวะ
ไม่รู้ก็เขาให้โต๊ะกับเก้าอี้มา
แย่ละ
เตียงสไตล์ชวาด้วยอะไรเนี่ย
เตียงสไตล์ชวา
โอ้
คุณเป็นคนชวาเหรอ มา
หรือเราหรือว่าเราก็แค่ไปนอน
ผมได้ของครบแล้วครับ
ไปนอนใต้น้ำสักคืนวะ
อันนี้ปะวะ สูดหายใจลึกๆ อ้าว ของหมุยไม่ครบเหรอ อะไรอะ การลงอาคม ไม่ใช่ มะละกอ เอ่อ ไปสวรรณา ไปปราสาทนาคา ไม่ใช่ อ๋อ มันต้องเอาสารสกัดเคล สี่ออสเมียมห้าอัน แล้วก็พืชระดับออสเมียม พืชผลระดับออสเมียมห้าอันก็มีอยู่ไม่ใช่เหรอ มันคือ มันต้องเอาไหนวะ สารสกัดออสเมียมห้า แล้วก็พืชผล ห้า สารสกัดออสเมียมห้า พืชผลห้า แต่ผมก็มีพืชผลอยู่ในตัวเยอะแยะไปหมดเลยด้วย มันไม่นับเหรอ หรือพวกนี้มันถูกไปเขาไม่เอาเหรอ แย่ละ
ใช่เหรอมีถูกไว้ด้วยเหรอเนี่ย
เออ เฮ้ย พรจากเทพีมีอะไรเพิ่มมะ เอาแล้วดอกไม้ร่วงโรยขึ้นมาเป็นระดับโชคทั่วไปบวกยี่สิบอย่าลืมไปรับโชคกันด้วยนะครับ
รับที่ไหนอะ
ต้องอะไร
รับที่แท่นวาร์ปอะ
ต้องอะไรมันก็ทำอะไร
ไปกดที่แท่นวาร์ปแล้วกดคลิกซ้ายแทนที่จะคลิกขวานะ
แค่ไหนก็ได้เลยเหรอ
น่าจะใช่นะ ผลผลิตเหรอ กูเอาเมลอนมาแปดสิบสี่ลูกอ่าให้เมลอนก็ได้ แหม่ ชาวเงือกนี่กินของแพงซะด้วยนะ
เลือกกินนะ
เออเหมือนจะเลือกกิน เมลอน เมลอนหวานฉ่ำคุณภาพระดับออสเมียม จะว่าไปนี่มันก็เลยฤดูร้อนมาเยอะนานแล้วในโลกจริงอะนะ อดกินอดกินเมลอนแล้วเนี่ย
เออฮะ
อ่า เนี่ยได้ไหมเนี่ย มันยังยังไม่ได้เหรอทำไมอะ นำสารสกัดอ๋อหรือว่าผมต้องให้เหรอ ใช้ item สำหรับ quest นี่ไง เอาไปเลย ขอบคุณขอบคุณ งั้นเอาบลูเบอร์รี่ไปห้าอัน ขอบคุณขอบคุณ อ่านี่ไง cutscene มาไหมครับ
ถ้าจะเล่นไม่ช้าเปิดของคนเลย
อ่าโอ้
ของไม่ทัน
โอ้เจ้ามาพอดีเลยดูสิเจ้าเอาอะไรมาบ้างเนี่ย นี่ครับ
โอ้ปฏิชาเกินไปก่อน
บลูเบอร์รี่ห้าอันแล้วก็สาหร่ายออสเอสารสกัดออสเมียมห้าอัน เป็นไงบ้าง เอาไปหม้อต้มดีนะกูไม่เอา candy ไปให้โอ้ยดีมากดีมาก วัตถุดิบพวกนี้สามารถเข้ากันได้ เข้ากันได้ นี่เป็นเชฟป่ะเนี่ย อืมเดี๋ยวเดี๋ยวนะเหมือนจะมีอะไรขาดหายไป โอ้แน่นอนสิคำถามชาวปัญญาไง สีสันตะการตามันผงาดไม่ใช่พืชหรือสัตว์หากเป็นทั้งสองเพียงนิดยางของมันมอบชีวิตแลรวมสรรพสิ่งเป็นหนึ่ง <laughs> มีใครรู้ไหมครับว่ามันคืออะไร
เออ
เอ่อสาหร่ายป่ะครับ ไม่ต้นคอรัล ใช่ต้นคอรัลต้นคอรัลเราต้องใช้น้ำยางของมันด้วย ฮะพี่เอาจากไหนอะ ไปกันเถอะต้นคอรัลกำลังรอเราอยู่ อ๋อหยิบได้เลยเหรอ โอ้ แล้วน้ำยางนี่เอาไงเนี่ย ใช้เวทมนต์อย่างเงี้ยเลยด้วยอำนาจแห่งท้องทะเลและอ่าแลสมดุลแห่งคลื่นซัดสารขอประทานชีวิตท่านสู่เราท่านพึก คอรัลเพื่อสารความเวิ้งว้างแห่งพระสุธา แลชลาลัย บทสวดนี่ยังจะ เฮ้ย แล้วเขาให้มาเป็นขวดอย่างนี้เลยเลย ต้นต้นไม้ให้น้ำยางมาเป็นขวดเลยเหรอสุดยอดว่ะ อืมตัวยานั้นมันเสร็จแล้วล่ะเอาล่ะเลขฝีเท้าเข้าเราจะกลับไปที่อ่าที่ราชฐานของโชยู
cutscene จบยังอ่ะ
เตรียมใจยังอะไรเดี๋ยวประโยค
อ๋อ
ขอสมุดจงโอบรับเจ้าอย่างเต็มอก
ชัดเลย
นี่ก็อ่านอยู่เลยเนี่ย
คือไปห้องน้ำมาแล้วแบบว่ากลับมากด F เลย
โอ้โหดูนะ
ต้องทำยังไงครับแบบเนี้ย
จบแล้วบอกจบแล้วบอก
เออ
ไอ้ไอ้รู้ไม่อ่านแล้วจบแล้วข้ามไป
ใช่เหรอ
ฮะ
เฮ้ยมีห่างแล้ว โอ้เราเราตัวร่อนจ้อนเลยไม่คุณก็ต้องมาเอาดิ
ใช่เหรอเรามีคนเดียวเลยเหรอเนี่ย
เจ้าชอบไหมล่ะ เออเออไม่ไม่รู้เหมือนกันครับ เดี๋ยวเจ้าก็ฉีดเองแหละเชื่อสิ เจ้าเป็นเงือกที่งดงามแล้วล่ะใครจะเชื่อล่ะไม่มีใครเชื่อกันครับ เอาไปเสียเถอะมหาสมุทรอยากให้เจ้าลองร่างใหม่ของเจ้า เจ้าเป็นพวกเราแล้ว อ๋อแล้วก็ถ้าเกิดเจ้าอยากเปลี่ยนหางขึ้นมาก็กลับมาที่นี่นะเดี๋ยวข้าจะช่วยเอง เอ้าเปลี่ยนได้ด้วยเลย
อันนี้คืออะไรแฟชั่นเหรอหางแฟชั่นเหรอ
เออพรจากชาวเงือก อ๋อมันว่ายน้ำได้เร็วกว่าไง ไหนขอลองเปลี่ยนดิ
เฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเอา
เฮ้ย เฮ้ยเราเปลี่ยนแบบมีขาดีกว่าวะ
ทำไงอ่ะ
เออคุณก็คุณก็มาที่บ้านโชยูดิ เนี่ยมีขา ไม่เอาหรอกหางอ่ะเอาขาเนี่ยแหละไป เออ เอ้ยมันแดดในน้ำได้ด้วยสุดยอด
เอา
ลงมาเอากันด้วยนะครับ
นี่อะไรนะ
ลงมาหาโชยูครับ
แล้วอันนี้คือผมลงไปแล้วผมได้เลยว่าหรือผมต้องไปคุยกับโชยุก่อน
ไม่รู้เหมือนกันน่าจะได้นะมันเป็นคัสซีมันเป็น quest ร่วมปะ มันเป็น quest หลักอะผมทำเสร็จแล้วของคุณเสร็จยังอะ
เอา อะไรอะเสร็จแล้วมั้งมีอะไรเนี่ย เราไอเราแบบโชคโชคทั่วไปอะไรเนี่ย
โชคทั่วไป
ไม่ได้ห่างมาแล้ว
โชคทั่วไปนี่คือถ้าผมเปิดกาชาผมจะดวงดีขึ้นเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันครับ เอาล่ะไหนๆประโยคก็มีห่างแล้ว ประโยคก็ไป ขุดขยะมาด้วยนะครับ
เฮ้ EXcalibur อัญมณีนี่คือไว้ทำอะไรนะ
หาเอาแต่สาหร่าย
อะไรนะ
อัญมณีอ่ะ
อัญมณีบริจาคเสร็จยัง
บริจาคหมดแล้วอ่ะ
บริจาคหมดแล้วก็น่าจะเหมือนกับ ไอเนนปะเอาไว้ตีบวกเหมือนกันมั้งถ้าจำไม่ผิด
งั้นเก็บไว้ก่อนแล้วกันของอะไรวะเนี่ย
เอาไว้ใส่ออฟ แล้วเก็บก็เก็บไว้ช่องขวาสุดอะ อย่าบอกนะว่าช่องมันเต็มอีกอะ
ยังยังยัง อ่าลองลองลงน้ำดูก่อนเผื่อเผื่อ ไปได้ไปได้ ทำไหนดีทำทำที่ลึกที่สุดแล้วกันนะไม่รู้
ทำที่ลึกที่สุด
เออ ผมไปให้เสร็จ
เฮ้ยมามีหาง
มีห่างแล้ว
เออหรือว่าย้ายไปนอนในน้ำดีวะเนี่ย
นอนหลับเหรอ อืม
ลองป่ะก็ก็มีห่างแล้วไงเราก็ลองนอนนอนในน้ำดูป่ะ เออ
ก็ดีก็ดีฮะ
แต่เหมือนถ้าฟาร์มขยะมาอันนี้มันจะไม่
ฮะเดี๋ยวนะแหวน
work ปะเนี่ยไม่ช้า
แหวนเพชร เอ็ม พี หรอนึกว่า เอ็ม วี พี
เนาะ
เออครั้งหน้าไปซื้อไอ้นี่ดีกว่าพวกอุปกรณ์มาอะไรนะ นั่นแหละมาทำอาหารอืม
อยากเล่นบอลเบียดเลย
อะไรนะอะไรเดือดๆเลยนะ
อยู่ดีๆก็อยากเล่นบอลเบียด
บอลเบียด บอลเบียดมันอัปเดตอะไรบ้างอะ
ไม่เห็นเลยอัปเดตกันอะไรแต่ไม่รู้แก้อะไรเรื่อง connection หรือยัง
ชิบหายละแร่ <coughs> แร่ทองแดงหมดเดี๋ยวต้องไปซื้อ
หมดแล้วเหรอ
อืม
นี่
เดี๋ยวไปซื้อเอาแล้วกัน ขยะล่ะ ขยะพอมีอยู่บ้างแต่เดี๋ยวก็หมดแล้วล่ะ คือโรงงานไอ้ไอ้เครื่องผลิตเรานี่มันใช้ขยะทีละสองร้อยเลยนะ
หมดเยอะ
เราได้ขยะแปรรูปมาแค่หกสิบ อืมแย่หน่อยนะ เราต้องไป
เอออะไรแบบนี้ประโยคคนไม่ชอบนะไม่ค่อย efficient
เออไม่ efficient ฮะ พิพิธภัณฑ์ได้รับของได้ใช่ไหมครับ
นะ ครับ
อ่า มีอะไรให้รับของบ้าง เอ่ออุ้ยโหเยอะจริงโหแม่งโต๊ะเก้าอี้อะไรวะเนี่ย เอ๊ะของพวกนี้มันขายได้หรือเปล่านะ
ฮะ
<laughs>
ฮะ
แล้วพวกเตาเผามันมัน ไม่ได้เพิ่มคือ
คุณอยากเพิ่มไหมล่ะ ขายได้วะ
มันก็ดูน่าเพิ่มนะแต่ก็ใช้ได้ทองแดง
มันใช้อะไรบ้าง
หินสี่สิบทองแดงยี่สิบกับแร่เฉยๆไม่ต้องหลอมอ่ะ
อ่า ทองแดงไม่มีแล้วตอนเนี้ย
มันจะไปซื้อว่ามันแพงไหมเนี่ย
<laughs> มันไม่แพงหรอกแต่พรุ่งนี้เปิดร้านหรือเปล่า
ปิดอยู่หรือเปล่าตอนเนี้ย
มันซื้อได้แหละแต่ว่า เราพรุ่งนี้ร้านเปิดหรือเปล่า
นอนเลย
อืม ประโยคครับอยู่ไหนครับเนี่ย
อยู่ใต้น้ำครับ
ของที่อบคุณนะได้แล้วนะ
โอเคเดี๋ยวไว้กลับไป
ถ้าเราไม่เลี้ยงไก่นานๆไก่จะตายปะ
ลองปะล่ะ
เออ
โหดร้าย
ไม่เล่นกันนานๆไก่ตัดพ่อตัดแม่
เฮ้ย
อ่ะ
ใช่เหรอแล้วมันก็จะออกไปข้างนอกแล้วก็ไปนั่นเองเลยเหรอ
เออ
กินอยู่เองเลยเหรอ
เออแล้ว ไม่คุณไม่เลี้ยงไก่นานๆคุณโดนไก่ฟ้องปะเนี่ย
โอ้โห ไม่เลยแล้วเอาพวกนี้ไปขายก่อน
เออ แล้วเขาจะฟ้องคุณให้หมดตัวเลย
ไม่เอ้ยโดนไก่ฟ้องด้วย <coughs> นี่ไก่จะบับวานะ
ไก่ป๊อปวาดิเนี่ย
ไก่บับวา
เอออะไรอ่ะ
ทำไมนมเราได้น้อยจังอะ การผลิตนมมันน้อยกว่าไข่เยอะเลยเหรอ ตอนนี้เกลือเกลือเราได้แต่เกลือเออใบหยกเกลือเราได้แต่เกลือระดับออสเมียมแล้วใช่ปะ
ก็ มีเมื่อวานได้ได้สีเงินนิดหน่อยแล้วก็สีทองส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ได้ทองออสเมียมแหละ
ถ้างั้นทองเอ้ยเงินกับเงินกับทองเอาไปขายได้เลยครับเก็บแค่ออสเมียมพอ จะได้ไม่กินช่อง
นะฮะกลับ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 เรานอนไม่ทัน
ทองก็ขายถูกไหม
คนยังไม่นอน ขายได้เลยใช่ครับ จริงเราทำมายองเนสได้ เอ่อขายอะไรไปดีวะ เชื่อเออผมอยากจัดระเบียบตรงนี้ใหม่วะ แต่ไม่รู้จะจัดยังไงตอนนี้ อืม อืม เดี๋ยวค่อยคิดแล้วกัน เดี๋ยวเอาของที่อบไปขายก่อนนะครับ
อ่า
อืม พรุ่งนี้ผมเอาไป
อยากไปห้องน้ำก่อน
กล่องไปเปิดดีกว่า เชื่อเปิดให้หมดเลย นอนดีกว่า วันๆไม่ได้ทำอะไรเลย คีนาโกะส่งตาให้แบบขี้เล่นสุดๆบอกกันหน้าดูมีความสุข เอาล่ะสามทับสี่
แบบนึงแบบนึงอย่าเร่งอย่าเร่ง
สิบ เก้า แปด
ห้าทุ่มครึ่งห้าทุ่มครึ่งห้าทุ่มครึ่ง
เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง
นอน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 
เออ เอาเทาแรงอัพปะเนี่ย เอาไม่อัพอ่ะ ยังไงเอ้ยถังหมักถังถังหมักใช่ถังหมัก
อุ้ยหมื่นสอง
โอ้สามหมื่นหนึ่ง รวมกับการดำรวมกับอื่นๆอะไรไม่รู้สามหมื่นเก้าสุดยอดอื่นๆนี่มันอะไรวะโอ้ยไอเตียงชวาที่ขายสองพันแปดเลยนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เออ
นี่คนเอาเตียงไปขายเนี่ย
เออ